สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับ Naihoi สัญจร Channel มื้อนี้ Naihoi สัญจรจะพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งงัว งาม บ้านเกษมสุข ตำบลตาเกษ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้เป็นแม่ท้อง CY096 ท้องที่2จะเข้า4เดือนครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวแม่นี่กันครับผม
ของพี่มาช่วยเลย
โอเค
เอาอีป้านมาแลก
สีทอง CY096
ฮะ
เอาอีป้านมาแลก
ครับ จะเข้า4เดือนวันที่15
เขามาใหม่เว้ย
สูงร้อย สูงเท่าไรก็พี่นี่
150บวกลบ
150 เนาะแต่ 50 ประกันแท้
ปลามัน 8 เดือนเข้าแล้ว
ประกันแท้ครับ
โอเค ตรวจท้องเรียบร้อยครับ โอเค ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
มันนี่เดือนนี้เดือนก่อน
ตัวสองในท้องครับ แม่ใหญ่ครับ
สวยปานเท่าไหร่แล้วเว้ย
สูง 150 บวกบวกบวก
อีปานเม็ดสีมันดีกว่าเนาะอีปานหางผัวกว่า
ท้อง CY096 มีใบมีหลอด
ปานเป็นประคำใหญ่กว่านี้ อีปานทองมันแสนกว่าเลยนะ
ประกันท้อง
ให้กำไรอยู่ให้กำไรอยู่ตอนนี้
อีปานแสนกว่าเลยแต่ปาน
นี่ครับ เบิ่งครับ หนังหนาขาใหญ่อ้วน
สองก็ไปขายนี่ก็ได้เนี่ย
แดงจัดจัด
แดงจัดดี
แข้งขาดี เล็บดีครับ
ตำนี้มีหรอก
บ่มีตำหนิ
สวยดีสวยดี
สวยดี
จ้องลูกมันไว้แล้วอีปาน
ไม่อีก
<laughs> สม CY มีใบมีหลอด ครับผม
ใส่ปานเงินมาอีปานทองมาอีปานทองมาได้ ปานทองเลยเขาผีเหรอ
เบิ่งครับผม เบิ่งรอบๆ
ตัวเมียก็เอาไว้แม่พันธุ์ตัวผู้ก็ไว้ผสมพ่อพันธุ์
หน่อยจะมาแย่งกันทีหลัง
เปิด 85เนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเค เครื่องดำ
โอ้ห้าสูสีสูสี
ปลามันตัวยาวกว่าอีนี่มันได้พุง อีนี่มันได้จังสิอีปลามันได้ช่วงยาวกับเม็ดสีกับหาง
เบิ่งครับผม
โอ้หางใหญ่อีปาน
ท้องที่2ครับ ลูก 2ในท้อง
ใหญ่ใหญ่อยู่หัวนี่ แดง
ไปใส่ไปเขาตะขอก
ขายังดำหมดเลย
เดี๋ยวเขาคอก
มันออกของมันหิว
<laughs>
ยศยศโลกยศยศยศ
เชื่องครับ จับบายได้ครับ
มันเกี่ยง ถอยเข้าสิดอกเขาป้าไปก่อน เช็คป้าเขาตรวจป้าก่อน
หนาครับหนังหนาขาใหญ่ นี่ครับใกล้ๆ
เที่ยงดี ประกันเลย
งัวประกันท้องประกันตำหนิครับ พี่เบอร์โทรอีหยังก็ครับ
085
085
094
094
8226
8226
มักบ่ครับพี่น้องสำหรับงัวแม่นี้ หากท่านใดสนใจเดี๋ยวนายฮ้อยสัญจร จะทิ้งรายละเอียดการติดต่อของเจ้าของคอกไว้ให้ หรือว่าท่านใดอยากเบิ่งตัวจริงก็เข้าไปเบิ่งได้ครับ พิกัดบ้านเกษมสุข ตำบลตาเกษ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับมื้อนี้นายฮ้อยสัญจรขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นายฮ้อยสัญจร ได้ทำงานต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ